แล้วบ่มีว่ะนี่สิหาเงินซื้อข้าวแหล้ว
เออ อื
ว่ากับผัว
มแม่น เสียเงินทางใดบาดนี่
โอ้มีเนาะคนจ้างก็ไปแล้ว
ก็จ้างหยังจ้างเกี่ยวข้าวนี่บ่
จ้างเกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวข้าว ข้าวก็แพงซะพี่น้องโลหนึ่งอ่าเท่าไหร่วะสิ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คน เบิดสมองสุบอนเด้อเนาะแม่พี่น้องเนาะ โดยเนาะแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องบาเทมื้อนี้นะท่านผู้ชม อ่าบาเทกับภาพให้พี่น้องมาที่บ้านน้องแดงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าบ่ได้ออกถ่ายคลิปก็หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าหายหน้าหายตาไปก็โดนเติบพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ติดอยู่ที่ฝนตกพี่น้องเอ้ยไปทางใดก็บ่ได้นะท่านผู้ชม หากเห็นแดดมื้อนี้แหละพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็ เขาเจ้าใส่บาตรเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าถือว่าเขาประดับดินแหละพี่น้องเอ้ย โดย ก็คือพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่พี่น้องบ่ที่ยังว่าบ่รอดเลยพี่น้องเอ้ยตอนวินนี่ก็ได้แต่อ่าตอนนี้แดดร้อนแฮงเนาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ก็ไปทางใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ลงคลิปลงหยัง อ่าสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ที่บ่ได้ลงคลิปเนาะเงียบเหงาเลยพี่น้องเอ้ยเนาะโดย อ่ามื้อนี้ก็เลยสิแวะมาหาทางแม่จรเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิลงไปทางสะหวันนะเขตพุ่นแหละพี่น้องมื้อนี้ก็เลยแวะมาหาทางแม่จรเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีสังอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่บ่ได้เจอหน้าเจอตากัน เพิ่นลงใส่บาตรบ่มื้อเช้านี่พี่น้องหรือว่าจั่งใดเนาะโดย โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปหาเพิ่นเลยพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นก่อน โอ้เห็นแต่แม่จรพี่น้องเพิ่นนั่งอยู่ ป๊าแดดแฮงๆพี่น้องตอนนี้ ท้องฟ้างนเมฆหลายหลายท่านผู้ชมคือสิบ่รอดเด้อพี่น้องตกคือเก่าหั้นแหละเนาะ ทางก็เปื้อนแฮงพี่น้องเอ้ย อันนี้คือสะพานเข้าบ้านเพิ่นเด้อนี่เนาะ อืมน้ำคันบ่ อันตรายตัวนี้ สุดๆเลย โอ้เพิ่นตากปลานี่เนาะอ๋อเพิ่นได้ปลาพี่น้องเอ้ย ปลาแห้ง ปลา ตะ แมวสิบ่ลักกินบ่เนาะ โอ้ สบายดี <laughs> สบายดีอยู่บ่อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่ดีแฮงอยู่
บ่ได้มาหาสองสามมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ เอาลืมเปิดเนาะ แป๊บหนึง อ้าว หนีบใส่หูรถ
เออ อาเตี้ย
<laughs> หนีบใส่ผมก็ได้เฮ็ดกิบ
อาเตี้ย อ่ะ
พี่น้องเอ้ยใช่ใช่น้องเดงไปใช่มื้อนี่
อยู่ใน
อยู่ในเฮ็ดหยังอยู่ในน่ะ
แจกของเพิ่นดิ
บ่ อ๋อ โดย ได้ปลาบ่แม่จอดมันคือเห็นเลปลาไว้
เดี๋ยวปลาไว้ปลาเขามาให้
ปลามาให้ ไผมาให้คือใจดีแท้
โดย เขาเมจิต
โอ้เอื้อย
มาแล้วมันตายแล้วเขาก็ตากแห้งไว้พอได้กิน
เอื้อยบ่เอื้อยบ่หรือว่าไง
เอื้อยล่ะ
อืมโดย
เมื่อเคยมาจอบภูกโทนเด้เราเอาให้
โอ้ เป็นได้คนโซ่เจ้าน่ะยังใครอยู่บ่
เป็นได้ใครแน่แล้ว
ใครนั่นแล้ว
โดย
อืม ดีขึ้นแล้วเนาะ
โดย
โดย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินข้าวก็ยังบ่นี่
กับ ปลา
ปลา
ปลาแห้ง
เออ ปลาแห้งก็คืออยากไม่กินแท้
โดย โอ้ยตากหลายมือหนึ่งได้วิ่งตกหำบ่ตกหำ
บ่ มัน มันบ่เด็ดบ่
มันบ่แดด
อืมเจ้าคือบอนจุไฟดังไฟแล้วให้มันนั่นอายร้อนมันขึ้นตากไฟ บ่ได้เฮ็ดซั่นบ่
บ่
บ่มันก็เน่าเด้เนาะ
จูจูไฟขึ้นนี่แหล้วมันเหมาะ ขั้นจะไปนอนน้ำลึกมาไปอยากเป่า
อืม
อยากนอน
แล้วแมวบ่เข้าไปกินบ่นี่เนาะเข้าได้บ่แมวในเรือนครัวนี่
เข้าได้แล้ว
บ่ อืมเมื่อกี้นี่เห็นเต้นอยากเต้นขึ้นนั่นเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่
โดย
<laughs> อ่ะปิ่นซะน้องแดงพี่น้องเอ้ย สบายดีน้องแดง โดยเป็นได้บ่ได้เจอกันดนกินฮอดกันอยู่บ่ อ๋อโดย เออพี่น้องเอ้ย เป็นได้มื้อเช้านี่ลงใส่บ่บาด
บ่ไปลง
บ่ได้ลง
โดย
ไผสิลงฮะ
ให้พ่อใช้
ให้ให้ผัวเจ้าใส่
โดย
บ่ให้
เฮา เฮาเจ็บตีนเฮาบ่ลง
เออเจ็บตีนตีนเป็นหยัง
โดยตีนสำคัญกิน
กิน <laughs> สร้างว่าแท้ อันคือว่าแหละพี่น้องเฮือนเพิ่นน้ำคันหลายหลายเนาะ
โดย
มาที่มาเท่าใดนี่ พอตายพี่น้องมันกัดนะ บ่ได้เอายาใส่บ่
เอาตาแดงใส่
ยาแดงใส่
โดย
ใส่มันบ่เซาเนาะ
โดย
เกี่ยวกับพ่ออันทะเลาะแหละพี่น้อง นี่เขาเจ้าว่าเอาเปลือกจะเปลือกสั่งแหละใส่นะมันจังเซา โดยพี่น้องเอ้ยเนาะให้ผัวทำบุญแทนบ่
โดย
เออ บุญนี้ให้แทนกันก็ได้บ่แม่จอน
โดย
ฮะ
โดย
หรือว่าอัน ให้คนอื่นเฮ็ดแทนเฮาก็ได้บ่หรือว่าอันไผเฮ็ดกับผู้นั้นได้
เออเห็นเขาเห็นเขาก็ได้เขาบ่ลงเขาเพิ่นเพิ่นคุมบ่ลงเช้านี่บ่
เออ อื
เขาบ่ลงว่าสำคัญกินตีนว่ะ
ม เจ็บตีนบ่
โดย
โดย
ตีนสำคัญตีนตีน
คือว่าแหละมันเปื้อนเนาะ
โดย
อันลงไปวัดก็จักแม่นอิหยังอีหยา
โดย
<laughs> แต่งตัวลงไปงามๆนี่จักสิว่าเพียงพี่น้อยขี้ตมดีดขึ้นงอนบ่
เออ อ้าว
<laughs>
มันก็ ต้มหลาย
แม่นห่อขนมมกว่าเมื่อวานนี่
บ่ห่อข้าวต้ม
ห่อแต่ข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มจังเดียว
บ่ห่อหลายแต่บ่
โดย เวลาไปไหน
บ่ พอได้ใส่บาตรบ่
ไว้ใส่ปาก
อืมตอนนี้เพิ่นก็อยู่บะอยู่วัดเพิ่นได้พอกันเนาะ
โดย
เพิ่นบ่ได้เอาขนมเข้ามากินบ่พี่น้องขนมใส่บาตรเนาะ
โดย
สงสัยคนสิหลายพี่น้องเอ้ย เลิกแล้วบ่ปานนี้เนาะ
แล้วก็ เลิกแล้วแล้วก็จำบ่อยู่จอกแจกกันแล้วเราไปขายคุมเจ็ด
แล้วนะ ปะเราไปยัง
โดย เอาขายคุมน่ะเบาเนะไอโทลมพินแล้วเสีย
โอ้หากเสียนี่บ่
หากเสียวันคืนนี่
อืมโดยโดย อัน สะพิมพ์นี้
นี่นี่
อืม <laughs> นึกว่าสะพิมพ์นั่นนะ
ขาย ขายขายคุมเจ็ดนี่
อืมโดยโดย สะพิมพ์บ่ได้มาบ่เดี๋ยวนี้
มาอยู่
บ่
มาอยู่เพิ่นก็เมื่อว่ะนนี่สิมาใหม่
เมื่อไร เออ ยังสิมาอยู่
โดย
<laughs> เป็นได้ข่าวเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เขานะน้ำนะน้ำใบลาย
ยังบ่หลาย
โดย
ยังได้มาบ่อันมื้อหนึ่งสองมื้อ
เออ
ประมาณนั้นเลยเนาะ
นั่นแหละ
อืม
ค่อยมาอยู่เขาก็
เลย บ่ได้อันเมื่อขอน้ำแม่น้ำหยังบ่ บ่ได้เว้านำเพิ่นบ่
แล้วก็บ่มี
แล้วก็บ่มี
โดย
บ่ เราว่าได้บ่มีติ
แล้วบ่มีว่ะนี่จะหาเงินซื้อข้าวแหล้ว
เออ อื
ว่าก็ผัว
มแม่น เสียเงินทางใดบาดนี่
โอ้มีเนาะคนจ้างก็ไปแล้ว
<laughs> ก็จ้างหยังจ้างเกี่ยวข้าวนี่บ่
จ้างเกี่ยวข้าวแล้ว
เกี่ยวข้าว <laughs> ข้าวก็แพงซะพี่น้องโลหนึ่งอ่าเท่าไหร่ว่าสิบเจ็ดพันบ่สิบเจ็ดพันนี่แหละเนาะ เซ็นเอาบ่ได้บ่แม่จอนในร้าน
โอ้ชิมไปได้แล้ว
ร้านใหม่ๆได้
บ่กล้าเซ็นได้
บ่
แล้วแล้ว
เออเอาไปว่าเซ็นแหละอันแล้วสิมาให้เด้อประมาณนี้ มันเขาเอาเป็นหมาก็สิมาจ่ายอ้ยู่แล้ว
โอ
<laughs> บ่ได้ติ
แล้วแล้วบ่ได้แล้ว
บ่กล้าเนาะ
บ่กล้า
อืม จักสิหาอิหยังได้พี่น้องอยู่บ้านเฮานี่ก็ได้ เบิดนี่คืออดเลยเนาะ
โอ้ปวดเข่าอบอบมันแล้ว
หาทางปบเลยเนาะ
เออหาทางปบแล้ว
หาดอกหญ้าดอกยุงโอ้เขาเขาซื้อบ่จ้างนะเดี๋ยวนี้เนาะดอกหญ้าเนาะ ข้าวมันใหญ่มาเลย
ว่า มันนี่แหละ
ก้านกบเลยขาย ได้อยู่บ่คุมื้อนี้ก้านอยู่บ่
บ่ได้บ่บ่ได้
บ่ เจ้าก้านบ่เมื่อคืนนี่
บ่ได้ไปเลย
อืม
ไปมันก็บ่ได้
ฝนตกรินตลอดพี่น้องเนาะ
โดย ไปมันก็บ่ได้
อืม สงสัยสิเบิดแล้วซะ
โดย
จะเรียบไปแล้ว
<laughs>
<laughs> พี่น้องมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะบ่ได้เห็นกันแต่โดนพี่น้องเอ้ยคิดฮอดอยู่บ่เด่น
โดย คิดฮอดอยู่
บ่เออมีไผแน่จะมาหามื้อนี้
บ่มีไผมาหา
บ่มีไผเมื่อวานนี้มีคนมาบ่
ว่าเนี่ย
แม่น
บ่มีไผมาได้
บ่มีไผบ่
โดย
บ่ยังว่ายังว่ามีคนมาหา
บ่
เออ มิดเลยช่วงนี้เนาะ
โดย
<laughs> ฝนก็ตกตลอดพี่น้องเอ้ย
โดย
จักสิไปทางใดเนาะ
ฝนตกเข้าบ่มาแล้ว
โดย บ่ได้ไปหาหน่อไม้หน่อมันบ่เจ้า
บ่ฝนตก
บ่ หามาขายยังบ่ได้ขายบ่
โอ้ยหาพอกินในท้องนั่นแหละเอาพอต้มกินนี่ล่ะ
<laughs> อ้าวแบบว่าเราหามาแลกข้าวแลกหยังขายซื้อข้าวหยังว่านี่นะ
โดย
พอได้อันอ่า นั่นข้าวกินพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้มีหยังนี่น้องล่ะ สบายดีกันไว้
สบายดีไหมลูก
สบายดีกันไว้นี่
สบายดีไหม
นี่สบายดี เออ
<laughs>
เพิ่นมาหลิ้นนำเนาะพี่น้อง ทางน้องอันไอติม น้องติมหั้นนะน้องไอติม
เออ
วันนี้น้องแดงก็ใส่ชุดแดงปากแดงเสื้อก็แดงโอ้สมชื่อดีพี่น้องเอ้ยเนาะ งามกันแต่ละมื้อได้พี่น้องเอ้ย แม่จอนก็งามแต่ละมื้อทาเบ้าตาอีกคือเบ้าตาบ่ เบ้าตาสีทอง <laughs> ไปทาให้ทาเองบ่
ซาอีกแล้ว
บ่เออเบ้าตาสีทองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะลืมสังเกต เห็นเพิ่นพับรถมันตอบแสงแดดยิบๆยิบๆอยู่จัง <laughs> โอเคสำหรับเมื่อป้าเด้อสำหรับเด้อ
โดย
มาเยี่ยมมายามสิดอก
โดย
เฮาสิลงสวรรค์พุ่นเพราะว่า
โดย
ก็เลยไว้ไว้เข้ามาหาซุมเจ้าเพราะว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกเด้
โดย โดย
โดยอ่ะสบายด
สีบายดี
โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเทก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิลงไปสวรรค์พุ่นต่ออีกเนาะพี่น้อง ผมมืดฝนมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิตกตอนใดเนาะท่านผู้ชมเนาะ โดยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ่าวเทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี